กำไรสุทธิที่เป็นกำไรสะสมออกมาในรอบ 9 เดือนก็คือประมาณ 1,200 ล้านนะครับซึ่งถือว่าดีกว่าปกติเยอะ นะครับในปี 2563 นะครับกำไรทั้งปีที่เราทำได้คือ 800 ล้าน นะครับปัจจุบันก็ถือว่าเป็นนิวไฮ ของตั้งแต่ตั้งบริษัทมานะครับแล้วเดี๋ยว Q4 ที่จะประกาศกันในอีก 2-3 เดือนข้างหน้านี้ ก็น่าจะเป็น quarter ที่ดีอีก quarter หนึ่งครับพ.ศ. 2565 นะครับเราวางเป้าการผลิตเอาไว้อยู่ที่ 500,000 ตันนะครับก็ยอดขายก็จะประมาณ 500,000 ตันไปด้วยนะครับแล้วยอดขายที่เป็นเงินบาทจะอยู่ที่ประมาณ 28,000 ล้านบาทนะครับก็จะปรับขึ้นมาประมาณสัก10 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้เราใช้กำลังการผลิตในโรงงานเต็มนะครับปัจจุบันเรามีกำลังการผลิตทั้งสิ้นอยู่ที่ 460,000 ตันนะครับเราใช้ไป 440,000 นะครับแล้วปีนี้เราจะ เพิ่มกำลังการผลิตอีก 50,000 ตันในช่วงปลายปีนี้ในปลายปี 64 นี้นะครับก็จะมีกำลังการผลิตรวมในไตรมาส 1 ปี 65 อยู่ที่ 510,000 ตัน และเราประมาณการใช้ที่ 500,000 ตัน ซึ่งถือว่าใช้เครื่องจักรค่อนข้างโหดมากครับ ก็ยังถือว่าอยู่กันอย่างสบายๆได้นะครับการแข่งขันก็มีนะครับแต่ว่าผมว่าผู้ประกอบการทุกท่านก็ตั้งใจทำมาหากินกันแล้วก็ต่างคนต่างค้าขายลูกค้าขายลูกค้ามันนะครับผมว่าทุกอย่างค่อนข้างดีถือว่าอยู่ในกลุ่มธุรกิจที่ค่อนข้างดีมากนะครับ ในประเทศตอนนี้จะกลายเป็น 60 ส่งออกเป็น 40 นะครับเนื่องจากว่าลูกค้ากลุ่มหลักๆของเราที่มาจากประเทศจีนมาสร้างโรงงานที่เมืองไทยค่อนข้างเกือบจะทุกเจ้าในตอนนี้นะครับทำให้ยอดขายเป็นเงินบาทของเรามากขึ้น ซึ่งมันก็เป็นเรื่องดีเพราะว่าเราใช้เงินบาทในการซื้อวัตถุดิบทั้งหมด เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราขายของเป็นเงินบาทได้ปัญหาเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเราจะไม่ค่อยมีครับลูกค้า long term ยังเป็นลูกค้าเดิมๆปกตินะครับแล้วก็ปีนี้ปี 65เรามีการเพิ่ม long term ลูกค้าอินเดียมาตอนนี้เซ็นมาแล้ว1รายนะครับอีก1รายกำลังจะเสร็จสิ้นข้อตกลงกันแล้วครับคาดว่า Q1 ปีหน้าเนี่ยจะมีลูกค้าอินเดียเซ็น long term กับเรา2รายเป็นลูกค้ารายใหญ่ในประเทศอีกรายหนึ่งที่เซ็น long term กันในปีหน้า ตัวแผ่นปูนอนนะครับเรามีการสั่งเครื่องจักรจากไต้หวันนะครับปัจจุบันเครื่องจักรจะเข้ามาถึงประเทศไทยประมาณปลายธันวาหรือว่าต้นมกรานะครับและจะติดตั้งเสร็จภายในเดือนกุมภา ก็จะสามารถผลิตได้ทันที ปัจจุบันเราใช้ OEM ที่อยู่แถวแถว รอบๆกรุงเทพผลิตให้เราอยู่แต่ว่าได้ปริมาณการผลิตค่อนข้างน้อยนะครับเราก็แค่ส่ง ในประเทศแล้วว่าส่งเป็นสินค้าตัวอย่างในประเทศแค่นั้นนะครับล็อตใหญ่ๆเรายังไม่สามารถส่งได้เพราะว่าเรายังผลิตไม่ทัน นะครับก็สินค้าตัวนี้ในปี 2565 เราวางเป้าการขายไว้ที่ประมาณ 280,000 แผ่น นะครับก็ยอดขายจะเป็นเงินประมาณสัก500 ล้านบาทครับด้วยตัวมันเองมันจะเพิ่มประมาณปีละ 100% ไป 5 ปีในปีหน้าหลังจากเครื่องจักรชุดนี้มาแล้วนะครับเรามีการ จัดตั้งแลบขึ้นมาที่โรงงานของ NER ที่บุรีรัมย์นะครับทำการวิจัย ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากยางธรรมชาติ โดยมีอาจารย์จากม.อุตสาหม.เกษตร แล้วก็ม.สงขลานครินทร์หรือมอ.นะครับมาช่วยในงานวิจัยตรงนี้นะครับแลบที่เราจะตั้งใหม่เราตั้งงบในการจัดตั้งแลบชุดแรกเอาไว้ประมาณ100 ล้านบาท นะครับก็เป็นงานวิจัยที่เราจะพัฒนายางทุกอย่างนะครับในปีหน้าเราจะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นยางออกมาสู่ท้องตลาดมากกว่า5ชนิดถึง10ชนิด นะครับเพราะฉะนั้นเราจะพยายามพัฒนาเรื่องพวกนี้ไปเรื่อยๆถ้าตัวแผ่นปูนอนของสัตว์เป้าเราส่งออกต่างประเทศ 90% ใช้ในประเทศแค่ 10% เพราะว่าในประเทศเรา ตลาดปศุสัตว์ยังเป็นตลาดที่เล็กอย่างประเทศเวียดนามประเทศออสเตรเลียนิวซีแลนด์ญี่ปุ่น แม้กระทั่งอเมริกาเองพวกนั้นตลาดปศุสัตว์ค่อนข้างใหญ่มาก จริงแล้ว NER ก็จะเป็นหุ้นที่มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะทางคณะทำงานผู้บริหารทุกท่านนะครับก็ตั้งใจทำงานกันจริงๆนะครับเราเองอยู่กับชาวบ้านได้ นะครับที่นี่ใช้แรงงานในท้องถิ่น แรงงานของ NER นะครับ NER เป็นบริษัทเอกชนที่มีพนักงาน 1,100 คน และเป็นคนไทย 100% นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเรามองว่าจุดเด่นของ NER คือเราอยู่กับชาวบ้านได้ อันนั้นคือจุดหนึ่งนะครับจุดที่2คือแรงงานที่ทำงานให้เราเนี่ยเขาสร้างมูลค่าเพิ่มให้เราได้ค่อนข้างดีนะครับจากวิธีการใช้งานวิธีการจ่ายเงินของเรานะครับทำให้ NER เองมีประสิทธิภาพในการทำงานที่ค่อนข้างชัดเจนมากนะครับ NER เป็นบริษัทที่มีต้นทุนในการทำงานต่ำสังเกตจากกำไรสุทธิของเราที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นแล้วขอให้ท่านนักลงทุนทุกท่านสบายใจนะครับว่า NER เนี่ยเดินอย่างระมัดระวังและจะไม่มีการเดินแบบรีบร้อนนะครับเราจะเดินไปอย่างมั่นคง นะครับแล้วก็มีผลประกอบการที่จะโดดเด่นขึ้นไปเรื่อยๆตามกำลังการผลิตของเราครับขอทุกท่านสบายใจได้ครับ